สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่หมอโซบีมอีกเช่นเคย ในช่องตำหนักดวง วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่า นะ โชคลาภของแต่ละคนในช่วงนี้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกแม่หมอขออนุญาตสับไพ่ก่อน ขอเป็นตัวแทนของคนเกิดทั้ง7วันหยิบไพ่นะจ๊ะ ใบแรกให้เป็นคนวันจันทร์ ใบที่2ให้เป็นคนวันอังคาร ใบที่3ให้เป็นคนวันพุธ ใบที่4ให้เป็นคนวันพฤหัส ใบที่5ให้เป็นคนวันศุกร์ ใบที่6ให้เป็นคนวันเสาร์ และใบที่7ให้เป็นคนวันอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โชคลาภของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ โอเคสำหรับคนวันจันทร์นะ สำหรับคนวันจันทร์ คุณมีโชคอยู่ 66% นะ คุณมีโชคอยู่ 66% มาจากผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ หรือคุณไปเจอเรื่องราวประสบอุบัติเหตุอะไรในชีวิตประจำวัน แล้วเกิดมีตัวเลขอะไรอย่างนี้ คุณสามารถหยิบมาตีหวย หยิบมาเสี่ยงโชคได้เลยนะ น่าจะมีดวงจากทางด้านนั้นอยู่ นะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ มีโชคจากผู้หญิงนะ ไพ่ขึ้นมาชัดเจนเลย มีโชคจากผู้หญิง โชคลาภของคุณอยู่ที่ 64% นะ จากหน้าไพ่ตัวเลขนี้เลยนะ มีโชคจากผู้หญิง ดูไม่ใช่ผู้หญิงสูงอายุ แต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นวัยรุ่นนะ ดูกลางๆคนนะ ต่อมานะ คนวันพุธ คุณมีโชคอยู่ 12% มาจากใบเสร็จต่างๆนะจ๊ะ มาจากใบเสร็จต่างๆ โดยเฉพาะใบเสร็จที่เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ต ซื้อเกี่ยวกับขนมหรืออาหารนะ อันนั้นเอามาเสี่ยงโชคได้ตัวเลขตามใบเสร็จนะจ๊ะ คนวันพฤหัสนะ คุณมีโชคอยู่ 87% นะ ตัวเลขที่คุณจะเอามาเสี่ยงโชคได้จากผู้ป่วยนะ มาจากผู้ป่วย หรือคนพิการนะ ลองดูเผื่อเขาจะให้โชคเราได้ สำหรับคนวันศุกร์นะ คุณมีโชคอยู่ 29% นะ คุณมีโชคอยู่ 29% โชคลาภนั้นมาจากสิ่งของที่คุณ หยิบหรือใช้เป็นประจำนะ มาจากสิ่งของที่คุณหยิบหรือใช้เป็นประจำเนาะ สำหรับคนวันเสาร์คุณมีโชคอยู่ 5% นะคุณมีโชคอยู่ 5% นะมาจากการกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชานะ และสำหรับคนวันอาทิตย์นะสำหรับคนวันอาทิตย์คุณมีโชคอยู่ 23% นะคุณมีโชคอยู่ 23% นะมาจากเพื่อนข้างบ้าน หรือผู้ชายสูงวัยนะมาจากเพื่อนข้างบ้านหรือผู้ชายสูงวัยนะเขาจะให้โชคให้ลาภคุณเนาะ นี่ก็คือโชคลาภของคนทั้ง7วันในช่วงนี้นะจ๊ะหากใครนะจ๊ะมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็ แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยเนาะวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า